ปี 2568 หมอและทีมงานอยากจะขอส่งต่อสิ่งที่สำคัญให้ 3 อย่างด้วยกัน แล้วก็เป็นความตั้งใจที่หมอจะมอบให้เราทุกคนเลยนะคะ ข้อแรกเลยก็คือ LASIK Experience กับ Smile Experience ที่คุณน่าจะพึงพอใจ เราอยากจะมุ่งมั่นทำให้คุณได้สิ่งนี้นะคะ ในแง่นี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องตั้งแต่การดูแล ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาพบเจอกัน เราโชคดีนะหมอได้ทำงานในที่ที่ให้ผลการรักษาและทีมงานก็ดูแลดีในการตรวจอย่างละเอียดเพื่อเตรียมการคุณ รวมทั้ง experience ของการผ่าตัดแล้วก็การดูแลหลังผ่าตัด เพราะฉะนั้นก็ขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะพยายามตั้งใจให้ experience ของคุณ ต่อ Dr.Tulaya Community ต่อสถานที่ที่หมอทำนั้นเนี่ย เกิดขึ้นอย่างดีนะคะ ในข้อที่ 2 ก็คืออยากให้คุณน่ะมีความสุขกับ choice ที่คุณเลือก ในที่นี้เนี่ย choice ของคุณเนี่ยอาจจะมีมากมาย อาจจะเป็น PRK ก็ได้ถ้าคุณต้องการ อาจจะเป็น SBK หรือเป็นใบมีด ซึ่งไม่ใช่ขี้เหร่ อาจจะเป็น FemtoLASIK หรืออาจจะเป็น Relex Smile ก็ได้ แต่อยากให้การเลือกของคุณนั้นเนี่ย สมมุติหมอถามกลับไปในอนาคตบอกว่าเราคิดว่าเราเลือกผิดหรือเปล่า คุณบอกว่าไม่เลย นั่นก็คือว่า information ที่คุณจะได้นั้นจะต้องมีความละเอียด ซึ่งหมอต้องการที่จะทำให้เป็นอย่างนั้น และอันที่ 3 ที่สำคัญก็คือว่าคุณจะไม่มีวันตกเทรนด์นะ เรื่องราวของการรักษาสายตาในอนาคตมันคงจะมีการเปลี่ยนแปลงแหละ เพราะว่ามันพัฒนาตลอดทุกวินาทีอะ ถ้าเกิดว่าคุณชินกับหมอคุณคงได้ยินน่ะที่หมอบอกว่าวันนี้เราทำอะ เราก็เชยไปแล้ว เพราะว่าวันพรุ่งนี้มันก็พัฒนานะ แต่ว่าเราก็จะได้เรียนรู้อะว่าในอนาคตเทรนด์มันเป็นยังไงนะ แนวโน้มในเมืองไทยเป็นยังไงนะ เพราะฉะนั้นคุณที่อยู่ใน community ก็จะได้รู้เรื่องราวสิ่งนี้ และนี่ก็เป็นคำมั่นสัญญาของหมอตุลยา แล้วก็ทีมงาน Dr.Tulaya Community ในปี 2568 ที่จะ deliver สิ่งนี้ให้พวกคุณ หวังว่าคุณจะมีความสุขกับสิ่งที่ได้รับนะคะ ขอบคุณค่ะ Love you.